สวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่จะมาทำผัดไทยนะคะคุณผู้ชมขาพอดีเราไม่มีเตาแก๊สเราก็เลยใช้เตาไฟฟ้าเพราะเมื่อวานนี้ดูข่าวนะน่ากลัวมากจังหวัดปทุมธานีอ่ะป้าคนหนึ่งอายุห้าสิบกว่านะแกอยู่ทาวน์เฮาส์อ่ะแล้วแกมาทำกับข้าวจะไปขายตลาดตอนตีสองแล้วแก๊สระเบิดแล้วก็ตายตายเลยแล้วชาวบ้านอะไรโอ้โหน่ากลัวมากแม่ก็เลยไม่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 ให้มีเตาแก๊สนะคะอันนี้ก็แบบว่าเป็นเป็นกระทะมันติดก้นก้นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราให้มันร้อนก่อนให้มันร้อนก่อนค่ะคุณผู้ชม พอร้อนเสร็จเราก็เอาหอมซอยใส่อันนี้เป็น น้ำซอสผัดไทยซึ่งเราเคี่ยวมาแล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวมีน้ำปลามีน้ำมะขามเปียก มันไหม้เลยอะใส่นี่ลงไปเลย เตาไฟฟ้ามันไม่ค่อยดีคุณผู้ชมจะมีกลิ่นไหม้ ยังไม่ทันไรก็ ก็แบบว่า ไม่ทันไรก็มีกลิ่น เนี่ยแล้วก็ จริงๆอ่ะ หอมหอมแดงเนี่ยเขาต้องซอยละเอียดละเอียดไงนี่ก็ก็หั่นมาใหญ่เกินไป แต่ว่าเดี๋ยวเราเจียวให้หอมเลยแล้วเราค่อยค่อยใส่ ใส่เต้าหู้ใส่เต้าหู้ใส่กุ้งแห้ง อันนี้เจียวให้มันหอมก่อนคุณผู้ชม แต่ผัดพวกนี้ยังไงก็สู้เตาแก๊สไม่ได้เตาไฟฟ้าแต่ว่าเอาเหอะ มาแม่กลัว กลัวแก๊สระเบิดกลัวมาก เราต้องผัดผัดให้มันหอมเลยค่ะให้มันเกรียมเลยแล้วก็จะมีกุ้งฝอยมีไชโป๊มีกุ้ยช่ายมีถั่วงอกมีเต้าหู้เต้าหู้นี่แม่ชอบกินชิ้นใหญ่ๆแต่คนอื่นก็จะหั่นชิ้นเล็กๆเละๆนะแต่แม่ไม่ชอบเต้าหู้เราทอดมาแล้ว เพราะว่าไปกินที่อื่นเขาหั่นชิ้นเล็กๆแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทอด แล้วเส้นเล็กเนี่ยเราเราต้องไปแช่น้ำก่อนเมื่อกี้แม่ไปแช่น้ำแล้ว แล้วก็เอามาผึ่งมันจะได้นุ่ม แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ เดี๋ยวถ้าลองกินดูถ้าน้ำผัดไทยนี่อร่อยนะคะเดี๋ยวจะทำซอสผัดไทยมาขาย แสบตา คือผัดให้มันให้มันแบบเกรียมกว่านี้หน่อยอ่ะ แสบตาน้ำตาไหลเลย จริงๆเขาต้องหั่นหั่นเล็กๆละเอียดละเอียดไง หั่นมาชิ้นใหญ่ไป ชิ้นใหญ่นี่มันสำหรับทำน้ำจิ้มแจ่วหรือว่าทำยำ ใส่ผัดไทยเนี่ยตะกร้อมันหั่นมาชิ้นใหญ่ไป ให้มันหอมกว่านี้เพราะมันหั่นมาชิ้นใหญ่ คือผัดให้มันแบบ หอมเลยอ่ะนี่มันยังไม่เกรียม แล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไปคุณผู้ชม ลงไปผัด ผัดให้มันกรอบๆกุ้งแห้งนี่เราต้องไปต้มน้ำร้อนแช่ก่อนนะเพราะว่ามันเค็มเขาดองเกลือ แบบอันนี้เขาแบบชาวบ้านทำอ่ะซื้อใน ติ๊กต็อก โดนเขาหลอกเลย ตอนมันขายอ่ะตัวแม่งใหญ่สวยเลยตอนมันรีวิวอ่ะแต่พอมาแล้วเป็นแบบนี้โลตั้งห้าร้อยกว่านะเสียดายตังค์แต่ว่าขี้เกียจตีกลับไง ก็เลยหยวนหยวน อันนี้เราต้องคนอื่นเขาผัดแป๊บเดียวแต่แม่จะแบบผัดให้แบบว่าเต้าหู้มันเกรียมๆกรอบๆเพราะว่าแม่ชอบกินเกรียมๆกรอบๆแล้วก็ให้ให้กุ้งแห้งอ่ะมันกรอบๆเหมือนกับว่าทอดอ่ะคุณผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวค่อยใส่เส้นเพราะว่า แม่ชอบกินแบบ เครื่องเยอะๆเราไปกินผัดไทยที่อื่นอ่ะมันให้เครื่องน้อยมันไม่ไม่สะใจแม่ไงอันนี้สะใจแม่อันนี้คือกุ้งแห้งฝอยคุณผู้ชม นี่ค่ะ มันไม่เหมือนเตาแก๊สถ้าเตาแก๊สเราเร่งไฟได้ไงเตาไฟฟ้ามันได้แค่นี้อ่ะคุณผู้ชมต้องทำใจ ต้องทำใจ อ่าให้มัน เดี๋ยวก่อน <laughs> ต้องทำใจอ่ะคุณผู้ชมมันไม่ ไม่ไม่ไม่สะดวกดังใจ ชอบกินเครื่องเยอะๆไปเราไปกินร้านเขาอ่ะเขาใส่เครื่องนิดเดียว เต้าหู้ก็หั่นชิ้นเล็กๆวิญญาณเต้าหู้กรอบก็ไม่กรอบไม่อร่อยไม่ถูกใจแม่ เนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไข่เยอะๆด้วยเพราะว่าไปกินเขาอ่ะเขาใส่ไข่นิดเดียวไม่ถูกใจแม่ อืม เส้นเล็กนี่เราไปไปแช่น้ำแล้วก็มาผึ่งให้มันแห้งก็บอกมันจะได้เหนียวนุ่มเมื่อกี้แม่ไปแช่แล้ว เนี่ย ชอบกินแบบแบบเต้าหู้กรอบๆแล้วก็ กุ้งแห้งกรอบๆเหมือนกับทอดอ่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ แต่เดี๋ยวจะเติมน้ำมันอีกหน่อยเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวใส่ใส่อันนั้นแล้วมันจะไม่พอ จะเติมน้ำมันอีกหน่อยหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เส้นใส่ไข่อะไรน้ำมันมันจะไม่พอ กระทะมันจะไหม้เพราะเราใช้เตาไฟฟ้ามันต้องใช้น้ำมันเยอะ ถ้าเตาแก๊สเราไม่ต้องใช้เยอะ เตาไฟฟ้าเนี่ยพอเราใส่น้ำมันน้อยปุ๊บเนี่ย มันจะติดก้นกระทะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวให้มันกรอบๆก่อน กรอบๆแล้วเราก็ใส่เนี่ยหัวไชโป๊ แล้วก็ใส่เส้นเลยแล้วก็ใส่ไข่ ผัดเส้นก่อน ผัดไทยค่ะผัดไทยค่ะ ถ้าอร่อยเดี๋ยวจะทำซอสผัดไทยขายนะคะ ปาก เตาไฟฟ้ามันจะช้า
น้ำแห้ง
นะ
เอานี่หน่อย
ไม่เดี๋ยวจะใส่ไข่ น้ำน้ำเยอะแล้วมันแฉะ เนี่ยน้ำข้างล่างตั้งเยอะเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะใส่ไข่ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไข่น้ำไป มันต้องให้เส้นมันดูดน้ำ ไอ้เส้นเล็กเนี่ยมันต้องแช่น้ำมาก่อนไงแล้วเมื่อกี้แม่แช่เร็วไปหน่อยมันต้องแช่สักครึ่งชั่วโมง มันไม่ได้แช่น้ำ เตาไฟฟ้ามันก็แบบนี้ ไม่ทันใจคุณผู้ชมช้า อืม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ถ้าน้ำมันเยอะไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไข่น้ำ เราต้องให้เส้นมันนุ่มก่อน อมน้ำ ใส่ซอสอีกหน่อย มองแล้วต้องใส่ซอสอีกหน่อย เพราะว่าแม่ผัดเยอะคุณผู้ชมอันนี้กินสิบคน จะใส่ไข่แล้ว เส้นมันไม่มีก็จะใส่ไข่ ไข่เราจะใส่อยู่ข้างๆ ต้องใส่น้ำมันอีกหน่อยนะไข่ ต้องไหมต้องไหม เนี่ย
นิดนึงก็ได้
ต้องใส่ไข่ เนี่ยคุณผู้ชมเราจะใส่ไข่ตรงนี้ นี่ค่ะ อุ้ย โอ้ยเลอะ เลอะอันนี้เลย โอ้ยเลอะเตาเลย เว้ย เลอะเตา จะใส่ไข่เยอะชอบกินไข่เยอะๆไปแดกของคนอื่นมันใส่ไข่แค่ฟองเดียวอันนี้ใส่ไข่เยอะ อืม ใส่ไข่ให้มัน สะใจไปเลย อืม อืม ใส่สิบฟองไปเลยคุณผู้ชม เพราะไปแดกของคนอื่นมันให้ให้ไข่น้อย อืม จะเป็นไข่น้ำหรือเปล่าเนี่ย ใส่สิบฟอง แล้วพอใส่ถั่วงอกใส่กุ้งแห้งฝอยเสร็จก็จบเลย ไข่จะสุกไหมเนี่ยนะ ต้องรอมันสุกก่อนค่อยกลับไปเส้นหรือว่าเอาคลุกเลย นะ
ได้ทั้งสองอย่าง
กบไปเลย
ตักเลยคลุกเลยก็ได้
อ่ะ คลุกเลยรำคาญ มันมันไหม้แล้วเนี่ย แบบนี้คลุกไปเลย ใส่เส้นนิดหน่อยไหมแฉะ
อะไม่ใช่เดี๋ยวดูด
เดี๋ยวมันดูดเลย
เดี๋ยวมันดูดใส่ไปแล้วดิบเลยไม่ได้
เลย เนี่ย เดี๋ยวให้มันสุกก่อนสุกแล้วเราก็ใส่ถั่วงอกใส่ผักแล้วยกขึ้นทันทีเลย ไม่ชอบให้ผักมันสุก อันนี้วางไว้ก่อนนะ แต่ไม่คนก็ไม่ได้นะเมื่อกี้มันก้นมันเหม็นไหม้นะ ไข่อ่ะ
เริ่มแห้งแล้ว
อะ
เริ่มจะแห้ง
เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนคุณผู้ชมแล้วเราก็ใส่ถั่วงอกใส่กุ้ยช่ายใส่ กุ้งแห้งฝอยมันจะได้สวยแล้วก็จบเลย นี่มันยังแฉะอยู่
อืมจะแห้งแล้ว
นะ
จะแห้งแล้ว
ใส่ได้เลยเหรอ นะ
ได้
อ่ะคุณผู้ชม ใส่กุ้ยช่ายลงไปเลย ใส่กุ้ยช่ายลงไปเลยค่ะ เพราะกุ้ยช่ายมันจะสุกยากกว่าถั่วงอก อ่ะใส่ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ แม่จะชอบกินแบบถั่วงอกกรอบๆ อ่ะกุ้งแห้งฝอยใส่ลงไปให้หมดเลย ชอบกินเครื่องเยอะๆสีสันมันจะได้สวย นี่สีสวยไหมคะคุณผู้ชม ใส่ทั้งกุ้งแห้งฝอย ใส่ทั้งเอ่อ นี่ให้มันสีสันสวยงามคุณผู้ชมนี่ อืม <laughs> น่ากินมากเดี๋ยวชิมเลย โอ้หวานมากเลย มันต้องมีมะนาวนะเพิ่งปิดทำไมอย่าเพิ่งปิดฮะ
ไม่ใส่ในนี้ดิ ไม่ใส่ข้างนอกเหรอ
ไม่ใส่ในนี้อ่ะใส่ไหมมันไม่
ปกติเขาไม่ได้ใส่กัน
มันไม่เผ็ด
เหรอ
มันไม่เผ็ดไง แต่หวานเจี๊ยบเลย แต่ไม่เปรี้ยวเลย มันต้อง ต้องเอามะนาวมาใส่ ไม่เปรี้ยวเลยหวานเจี๊ยบเลย มันใส่พริกป่นหน่อยมันถึงจะอร่อย มันหวานอย่างเดียวมันไม่เปรี้ยวไม่เผ็ด เดี๋ยวลองชิมดูกัน ไม่เปรี้ยว นะใส่พริกป่นดิไม่อร่อย หวานกับเค็มไม่มีความเปรี้ยวเดี๋ยวต้องมาบีบมะนาว อืม ใส่ มันไม่เปรี้ยว โอเคค่อยใส่พริกแล้วค่อยชั่วเมื่อกี้มันแบบ หวานกับเค็ม ไม่มีรสเปรี้ยวมันต้องใส่มะนาว เดี๋ยวน้ำซอสเนี่ยต้องไป ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไทยไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้หนึ่งร้อยบาท ซอสผัดกะเพราสองขวดหนึ่งร้อยบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาท ซอสหมี่คุกแบบเผ็ดสองขวดหนึ่งร้อยบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาท ซอสหมี่คุกแบบไม่เผ็ดสองขวดหนึ่งร้อยบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาท น้ำยำสองขวดหนึ่งร้อยบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาทยำทำส้มตำก็ได้ยำเส้นเล็กยำมาม่ายำวุ้นเส้นยำมะม่วงยำปลาหมึกยำทะเลอร่อยมากค่ะน้ำยำสองขวดหนึ่งร้อยบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาทมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะ
ไม่ไหม้แล้ว